สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกับช่อง Crypto Network อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจกับศัพท์ในวงการคริปโตนะครับ จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถเรียนรู้พร้อมกับ Crypto Network อย่างเช่น วันนี้ได้เลยนะครับ รวมคำศัพท์คริปโตนะครับในปี 2024 นะครับที่นักลงทุนหน้าเก่าหรือหน้าใหม่นะครับ ที่จำเป็นต้องรู้นะครับ โดยตอนนี้นะครับสภาพการของตลาดคริปโตนะครับที่เติบโตขึ้นจนมีนักลงทุนหน้าใหม่หรือหน้าเก่านะครับ ต่างเข้ามามากมายนะครับ รวมถึงนักลงทุนหน้าเก่าทั้งหลายที่บางทีเจอคำศัพท์แปลกๆนะครับ แล้วก็นึกสงสัยว่ามันหมายความว่าอะไรกันแน่ ในปี 2024 ในปัจจุบันมีคำศัพท์แปลกๆบ้างหรือเปล่า หรือคำศัพท์ที่ไม่เคยผ่านตามาก่อนบ้างหรือไม่นะครับ โดยวันนี้นะครับทาง Crypto Network นะครับ จะรวมคำศัพท์ด้านคริปโตทั้งเก่าและใหม่นะครับ มารวมให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ครับคำแรกนะครับก็คือวาฬ วาฬก็คือย่อมาจากผู้ที่ซื้อรายใหญ่นะครับ ที่ซื้อเหรียญเป็นจำนวนมากๆนะครับเขาเรียกว่าวาฬ เม่านะครับ ผู้ที่ซื้อรายเล็กที่ซื้อไว้เป็นจำนวนเล็กๆนะครับ เช่น 0.0001 บิตคอยน์นะครับ โฮนะครับ โฮย่อมาจากคำว่า hold on for dear life นะครับ ก็คือซื้อและถือมันไว้นะครับ เช่นซื้อเหรียญบิตคอยน์นะครับ ซื้อและ hold ก็คือถือมัน Oracle คือคนที่ใส่ข้อมูลเข้าสู่บล็อกเชนนะครับ เพื่อให้ผู้พัฒนานำข้อมูลไปใช้งานต่อนะครับ FUD ย่อมาจากคำว่า Fear Uncertainty นะครับสามอย่างนี้ความกลัวความไม่แน่นอนนะครับ และความสงสัยนะครับในตลาด Meme Coin นะครับ เหรียญที่ถูกสร้างขึ้นโดยอิงจากเหรียญมีมต่างๆนะครับ ที่โด่งดัง เช่น Dogecoin นะครับ Rekt Rekt คำว่า Rekt ย่อมาจากแพ้อย่างหมดท่านะครับ เช่นเหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการ FOMO นะครับ และคุณเชื่อในแรงกลัวตกรถเหล่านั้นนะครับ จนสุดท้ายราคาเหรียญก็ได้ตกลงอย่างรวดเร็ว จนสูญเสียเงินไปยับเยินนะครับ Pump and Dump ปั๊มราคาเหรียญนะครับ แล้วพอราคาสูงขึ้น ก็จะแลกเปลี่ยนเงินเหล่านั้นออกไปเป็นเงิน fiat นะครับ Rug pull นะครับ Rug pull คืออะไร คือการที่เจ้าของเหรียญจะสร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาเพื่อให้นักลงทุนนะครับแห่เข้าไปซื้อ หรือว่าลงทุนเมื่อราคาเหรียญมีมูลค่าสูงนะครับ เจ้าของหรือว่าผู้พัฒนาเหรียญเหรียญนั้นนะครับ จะหอบเงินหนีนะครับ Altcoin Altcoin ก็คือเหรียญอะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่ใช่เหรียญ Bitcoin ก็เรียกว่า Altcoin เงิน fiat ในวงการคริปโตก็จะเรียกว่าเงินสด FOMO ย่อมาจาก Fear of Missing Out นะครับ หรือพูดง่ายๆ คือการกลัวตกรถนั่นเอง ตลาดกระทิงนะครับ มาจากคำว่า bullish ซึ่งแปลว่า ตลาดขาขึ้นหรือสีเขียวคือเพื่อนของเรานะครับ ในช่วงตลาดกระทิง เช่นทุกเหรียญอยู่ช่วงตลาดขาขึ้นหมด มีแต่สีเขียวเต็มไปหมดเลย ตลาดหมีนะครับก็คือตรงข้ามกันนะครับ ก็คือตลาดหมีจะเป็นขาลงนะครับ ICO ในวงการคริปโตนะครับ ย่อมาจาก Initial Coin Offering นะครับ คือวิธีการระดมทุนสำหรับโปรเจกต์คริปโตตัวใหม่นะครับ GameFi นะครับ คือเกมที่เล่นแล้วได้เงินนะครับ ย่อมาจากเกมและ Finance หรือที่คุ้นหูในคำว่า Play to Earn นะครับ เช่นเกม Axie Infinity นะครับ DYOR DYOR นะครับ ย่อมาจากคำว่า Do your own research นะครับ หรือก็คือการที่จะต้องหาความรู้ด้วยตัวเองด้วยเพราะการลงทุนมากมาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับ หากไม่มีความรู้ด้วยตัวเองนะครับ ก็จะอาจหมดเงินได้การซื้อเหรียญคริปโตเจ้ามือนะครับ หรือใครก็ตามอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะครับ เช่น เวลามีคนมาบอกว่าพรุ่งนี้เหรียญนี้ moon แน่ๆ คนก็แห่ลงไปโดยไม่ศึกษาสุดท้ายราคาเหรียญไม่พุ่งตามที่โฆษณานะครับ Hard fork ความเห็นไม่ลงรอยนะครับ ของผู้นักพัฒนานะครับ ในเหรียญเหรียญนั้นนะครับ หรือว่าบล็อกเชน การขายหมูนะครับคำว่าขายหมูจำไว้เลยในตลาดคริปโต มักจะเกิดการที่ตนเองได้กำไรนะครับ มาบ้างแล้ว แล้วกลัวว่าราคา จะมีการดิ่งลงก็คือขายเหรียญออกไปในราคานั้นก่อน สุดท้ายพอขายเหรียญปั๊บเหรียญก็ to the moon ก็คือเหรียญก็พุ่งอย่างรุนแรงหลังจากการขายของเรานะครับ ของเพื่อนๆนั่นเอง Lambo ลัก Lambo คำนี้เปรียบได้เหมือนราคาเหรียญพุ่งสูงมากจนรู้สึกว่า รวยขนาดที่ว่าสามารถที่จะซื้อ Lamborghini ได้เลยครับ Cut loss ก็คือการที่เรายอมขาดทุนเจ็บแต่จบก่อนเงินจะเหลือน้อยกว่านี้นะครับ เช่นซื้อเหรียญครับตอนราคา 500 บาทนะครับ พอคิดว่าจะขึ้นอีกแต่ไม่เป็นอย่างที่คิดนะครับ ราคาก็ร่วงลงมา จึงตัดสินใจ cut loss นะครับ all in นะครับ all in ก็คือการใช้เงินทั้งหมดนะครับ เข้าไปลงทุนในเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ เช่น ซื้อเหรียญบิตคอยก็คือ all in ไปหมดเลยในราคานั้น โดยไม่ได้กระจายลงทุนไปในเหรียญอื่นนะครับ ติดดอยการที่เราซื้อคริปโตนั้นไว้ ในราคาหนึ่งนะครับ แต่ปัจจุบันราคานั้นต่ำลง ทำให้ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ราคามันจะพุ่งสูง กว่าราคาเดิมนะครับที่เราซื้อ Weak Hand นะครับ Weak Hand จะคล้ายๆกับนักลงทุนที่มีมืออ่อนแอหรือว่ารับแรงกดดันของตลาดคริปโตไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตลาดคริปโตได้ชื่อว่ามีความผันผวนที่สุดนะครับ ไม่เหมือนตลาดโกตลาดทองคำนะครับ หุ้นอสังหานะครับ Diamond Hand ตรงกันข้ามเลยนะครับ ก็คือ เป็นนักลงทุนที่มีจิตใจที่นิ่ง ไม่สนว่าตลาดจะเป็น ไปในแนวไหน ซื้อและโฮมันอย่างเดียว ก็คือเขามีจิตใจที่เข้มแข็ง Safu คือการที่เงินของเราถูกรักษาความปลอดภัยในระดับที่ safe ซึ่งคำคำนี้มาจาก CZ แห่ง Binance นะครับ พูดคำว่า safe แต่เขาว่าเขาได้ออกเสียงเป็น Safu นั่นเอง bearish สภาพตลาดขาลงนะครับ bullish ก็คือขาขึ้น สรุปนะครับคำศัพท์ในตลาดคริปโตยังมีอีกมากมายนะครับ แต่ที่เห็นบ่อยๆนะครับ ก็มักจะเป็นคำเหล่านี้และมีอีกหลายคำที่วันนี้เราไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆนะครับ อย่างไรก็ตามต่อไปหากเห็นคำศัพท์ที่พูดได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจนะครับ ไม่ว่าผ่านไปเจอในคลิปวิดีโอไหนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่า คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ ในโลกของ Cryptocurrency นะครับ แล้วมาอัปเดตกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ฟังจนจบ ครับ ขอบคุณมากครับ